รอที่ไหนอ่ะรอ ไปไหนต่อ
ว่าไงพี่
ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อ ต้องวัดไปไหน
วาร์ปไงน้อง ฮัลโหลวาร์ปไงน่ะ
แป๊บนึงผมเปลี่ยนถุงมือ
เฮ้ยช้าไปเว้ยเฮ้ยน้องไวๆดิ
เสียงเป็นไรอ่ะพี่แกเสียงเป็นไรอ่ะ
แล้ว ช้าเกิน
พี่แกเสียงเป็นไร
กดวาร์ปไงวะ
มันมีอะไรนั่นอ่ะทูให้เลือกสามสีอ่ะ to STAR BOXING welcome to STAR BOXING นั่นอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ ไหนตรงไหนน้องชาย
เนี่ย ไหนพี่เกตอยู่ไหนน่ะ
กูก็อยู่นี่ไง
พี่ตามเสียงผมมาดีเนี่ย
เอออ่ะไงต่อ
อ่ะเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อโอเคไปไหนไปไหน
สีอะไรอ้าวเนี่ยเจอแล้วนี่ไงเห็นตัวละ
โอเคไปไหนไปไหน
อ๋อมันอยู่ในรถไม่เห็นตัวเอาไหนก็ได้อ่ะน้ำเงินเลย
พี่ชายชื่ออะไรเนี่ยพี่
ฮัลโหลแถวนี้มีอะไรป่ะครับ
พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
ว่าไงครับ
โหลนายถอดเสื้อ
ฮัลโหลเฮ้ย
ห้าว
เฮ้ยได้นะต่อไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้าวมันไม่ชอบคนถอดเสื้อมันแอค
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงอะไรอ่ะฮะเดี๋ยวก่อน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 มึงเลื้อนเหรอ เฮ้ยมันต่อยไม่ได้อะเฮ้ยมันต่อยไม่ได้วะ ฮัลโหลไอ้หนุ่ม เดี๋ยวกูกระทืบเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเรียกเพื่อนกูมาเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลื้อนเหรอพวกมึงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงเฮียอะไร
โหลอาการมึงออกไอ้เหี้ยนะวันนี้มึงกดกูใน
ฮัลโหล ฮะ
STAR TOWN เหรอมึงมานี่ดิ
ฮัลโหล เฮ้ยมันโดดไม่ได้มันต่อยไม่ได้เฮ้ยฮัลโหล
เหี้ย มึงมานี่ดิหมอเกตมึงมานี่ดิไอ้หมอเกตมึงเปิดกูใน
หมอ
STAR TOWN เหรอกูอะ
หมอเฮียอะไรฮะไอสัตว์หมอเฮียอะไรฮะไหน
ดมยูซี่กูดมยูซี่
คุยไอ้เฮียมันต่อยไม่ได้วะไอสัตว์มันต่อยไม่ได้เฮ้ย
เอาไปขึ้นหา
ช้อปปิ้ง
เฮ้ยไอ้แก่นี่ใครวะเนี่ยไอ้เฮีย เฮ้ยไอ้แก่อะไรของมึงเนี่ย
กูดมปากดำ
ฮะ ปากดำไปเลียตูดหมามาเหรอ
เปิดกูใน กูดมปากดำกูดมปากดำ
ฮะ ไอ้
โหล
ฮัลโหลมึงไปดมอะไรมาดมจิ๋มหมามาเหรอฮัลโหล
ตรงนี้ ไม่บอกจริงอันนี้ตรงเรือน
ฮัลโหลไปดมจิ๋มหมามาเหรอไอ้แก่
โดนท้องอาการออกเหรอไอ้ เขียวไอ้เขียวไอ้นี่อาการออกจัดเลยแม่งโดน
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวไปลากเดี๋ยวไปลาก
พี่เปิดไป เอาแม่งอุ้มแม่งเลย
โอ้ยรถอย่างเฮียอะไรมึงจะลากโอ้ยคุยเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยดิน้อง ฮัลโหล ผมไม่ตายหมดเลยพวกมึงต่อยกันหมดเลยปะเนี่ย
เอาง่ายแถวนี้กูคุม
คุมอะไรคุมหลังคาเหรอไอ้เสี่ยว
เฮ้ยมึงเอาไอ้นี่ฟอร์มไอ้ฟอร์มหน้าไอ้หน้าร้อนมึงเอาไปทิ้งดิ
นะ
ไอ้นี่ต้องส่งไปทิ้งไว้โรงพยาบาลไปทิ้งไว้โรงพยาบาล
ฮัลโหล หน้าร้อนเนี่ยถ้าผมเปียมึงเนี่ยกูจะดึงแล้วกูจะดีดอ่ะ
กูตบแบบพวกไม่ค่อยรู้เรื่องแบบเนี้ยกูตบมาหลายคนเลยแหละ
เหี้ย กูอยากโดนตบจังเลย
พวกถอดเสื้อเนี่ย เดี๋ยวกูฝากพี่กูชุดแดงคุมโรงพยาบาลเดี๋ยวมึงโดน
มาเถอะมา ผมไม่
นี่นี่ นี่นี่นี่
ผมไม่ต่อยกันจ้ะ เฮ้ยมึงต่อยทำควยอะไรอ่ะเหรอ
โหกำงอไอ้สัตว์กำงอขโมยรถ
เฮ้ยมึงจะมาแย่งรถกูไป
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ฮะ ไอ้เหี้ยแม่งเลือนนะเว้ยเฮ้ย
โหพี่ใครขโมยรถพี่อ่ะใครขโมยรถ
มึงมีอาการเหรอ
พี่เสื้อแดงอ่ะมันจะขึ้นรถอ่ะมันปลดล็อก
พี่อ่ะ
เออ
รัวๆมันบั๊กไอ้
เออแม่งไม่ค่อยรู้เรื่องเว้ย
เออ
อ่ะก็มึงไม่ล็อกรถแต่โง่เอง
โง่
พี่ภาคภูมิใจพี่ไปช่วยเพื่อนผมหน่อยครับเพื่อนผมโดนกระทืบพี่
ครับพี่ ไหน เอาดีเพื่อเองโดนเหรอ
ฮัลโหลเฮ้ยมึงชุบกูดิไม่มีเอดีหรอไอ้โง่ฆ่ากูตายแล้วก็ไม่ชุบกูอ่ะ
โดนไอ้เขียวทิ้งมันไปดิ
เฮ้ยมึงทิ้งกูได้ไงมึงจะทิ้งกูไปไหนแล้วกูจะตายไอ้ยกูตายแล้ว
โดนดิโดนดิโดนลื้อดิ
หรืออะไรน้องเดี๋ยวกูจะไปรื้อระบบมึงน่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูเกิดก่อนเดี๋ยวเจอกู เออเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูเกิดก่อนเดี๋ยวกูรื้อระบบมึงแน่
ควยมึงที่ไม่จริงสัตว์ควยมึงที่ไม่จริงสัตว์
มาเออมึงลงมา
พี่ใจเย็นพี่ชาย
เอ้ยมึงช่วยกูก่อนดิไอ้หนม
เฮ้ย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 
รอแป๊บนึงน้อง
ฮัลโหลมึงแต่งตัวอะไรกันอ่ะ
บ้านดอนบ้านดอน
เอ๊ะ
บ้านนอน
ดาวบ้านดอน
นอนเจดีไง เอาเฮ้ยมึงหนีไปไหนล่ะคิดว่าเฟี้ยวมึงหนีไปไหนมึงก็ไปต่อยมันดิ ไอ้โดมปากดำไปดิ
โอ้ยไม่อยากโดนแบน
โอ้ ป่วยไม่มีเอดีวะเงี้ย ผมไม่ต่อยกันที่หายแล้วว่ะ
โหลไอ้ซีดไอ้เหลืองไอ้เหลือง
ว่าไงว่าไง
โหลมึงเอาไปไอ้เหี้ยม่วง
ฮัลโหลไอ้เฮียม่วงเขาด่ามึงอ่ะ ไอ้ม่วง
อ๋อผมไม่ตอบโต้ครับผมไม่ตอบโต้ครับ
ไอ้มึงไม่ตอบโต้อะไร
โอ้ย คนดีไปไกลเลยคนดีไปไกลเลย
ปาไปเฮียไม่ตอบโต้ก็ไป ฮัลโหล ไม่แล้วกูเมื่อไหร่จะเกิดอ่ะมึงช่วยกูดิใครก็ได้ช่วยกูกูให้ตังค์กูมีตังค์อยู่ ฮัลโหล
ใครจะช่วยแถวนี้กูคุ้ม
ยังไงเอาดิไอ้เฮียละไอ้หัวดำเดินมามองหน้าดิ
รออะ
เย
หน้าหรอมอง
รอ 4 นา
้เดิน
หน้าหรอ
ทีอ่ะ
แอคจัดเลยไอ้เฮียแล้วบอกครูแม่งเดินอย่างแอคเลย
โหลโหลอาการมึงออกไปเดินออกไปรอเลยมึงอยากมีเรื่องปะเหี้ย
เออ <laughs>
ใครต่อยกูโดนเพื่อนกูนะ
เออเอาดิไหนบอกมึงคุมไงมึงกลัวเหรอ
เช็คชื่อกูยังวะก่อนต่อยกว่า
เย้ ไอ้ยมึงเช็คชื่อยังมึงเช็คชื่อเขายังอ่ะมึงต่อยเขาอ่ะ ไอ้หนุ่มไอ้เออปะ
อร่อยด
เออไอ้ดำด่าแม่งเด้สวย <laughs> มาแล้วน้องกูมาช่วยแล้ว
เอ้ยน้องมึงใครเนี่ยขโมยรถ
เอาเฮ้ยมึงอะใครนั่งมาใกล้ๆอ่ะ
ำเออ
ฮะ
เมื่อใครเนี่ย
ฮัลโหลมึงใครน่ะนี่รถกู
เฮ้ยอะไรเช็คที่จริงเลยดิ
อะไรน้อง เดี๋ยว20 วิกูเกิดไปได้มึงเจอกู
มึงใครเนี่ย
นะ
กูเพื่อนไอ้ตั้ม
เพื่อนใครนะ ฮัลโหลมึงเพื่อนใคร
เออมึงใครเนี่ย
ฮัลโหลเฮ้ยลงไปไกลดิ ฮัลโหล
อะไรเนี่ยมึงมาโชว์บัตรอะไรบัตรประชาชนให้กูดูทำไมเนี่ย
เออ มึงหลอนอะไรนะ
เฮ้ยรถกู
โหล รถกูกูขับ
เออ
เฮ้ยรถก
เฮ้ยมึงูให้ชูให้ควายมีอะไรอ่ะฮัลโหล ฮัลโหลไอ้หนุ่ม
ครับครับครับพี่
เองชูควายเองมีอยากมีปัญหาเหรอ เอา เวลาถามมาให้ตอบเว้ยไม่ให้ถามอะไรเงียบ
ผมกลัวพี่ผมกลัว ผมกลัวจนตัวสั่นอ่ะ
ฮะ
สามปะสามสามปะ
ฮะ
สามสามปะ
ฮัลโหล33อะไรกูมาสองคน
โอ้งั้นสองสองไหมล่ะ
ก็มาดิมา
ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้เขียวแต่กับ
เฮ้ยมึงลงเอ้ยมึงลงมาช่วยกูหน่อยมาลงมาช่วยกูหน่อยลงมา
ได้ได้ได้พี่ได้
เออมึงใส่ของเมื่อวันนี้
มาดิมาดิมึงเฟี้ยวมึงก็ลงมาดิพวกสวะลงมาดิ
ฮัลโหลไอ้ไส้กรอกมึงใส่มาดิไอ้ไส้กรอก
มาดิมาดิมึงลงมาดิไหนเฟี้ยวเหรอ
พี่เก็ตพี่เก็ต
ว่าไงน้องชาย
เออพี่ผมสไนพี่มาเนี่ยพี่
เออไม่มึงช่วยกูหน่อยมึงช่วยกูหน่อยน้อง
เฮ้ย พี่ผมก็โดนกระทืบเหมือนกันพี่
เนี่ยกระทืบแม่งดิไอปากดงปากดำเหี้ยอะไรเนี่ยกระทืบแม่งดิไอพวกเหี้ยเนี่ยกระทืบแม่งดิ
เดี๋ยวเจอวินเทอร์เดี๋ยวโทรหาเพื่อนผมก่อน
กด story เลยพี่
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
คนไหนนะพี่ครับพี่ชายคนไหนนะพี่ครับ
ไอพวกเออ หนาวเฮียนี่ดิเฮียเนี่ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิเออตาย
เออมึงเอามาเลยเออสวยสวย
ตายตายตายพี่ตาย
เออเอาดิ เอาไอ้โน่นวิ่งหนีมึงคุมเหรอไอ้มึงลงรถดิมึงคุมอ่ะมึงลงมาดิ
วันนี้
ไอ้แกมึงลงมา ฮัลโหลมึงลงมาดิเฮ้ยมึงเฟี้ยวไม่ใช่เหรอเงียบทำไมมึงลงมาดิ ไอ้เฮียคิดว่าแน่
สวยด
<laughs> ไอ้มึงวิ่งไปไหน ยาวเหรอ เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนกู
เฮ้ยมึงทำอะไรพี่กูเฮ้ย
พี่พี่พี่ขึ้น
โดนกูโดน
มึงทำอะไรพี่กูเฮ้ย
มาพี่พี่ขึ้นมาพี่พี่พี่ขึ้นมาพี่
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ชายพี่ชาย ที่เพื่อนเราอยู่หน้านั่นอ่ะโรงพยาบาลอ่ะพี่ขึ้นมาขึ้นมา
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ ไปมันจะรับเพื่อนเหรอต่อยมันให้ตายต่อยให้ตายเออ ฮัลโหลเองไปไอ้หนุ่มเองไปเรียกพวกเองมาไม่ไหวกับพี่หรอกน้อง
เอาดีพี่ชาย
เออเองไม่ไหวกับพี่หรอก ไหนอ่ะทิ้งหมดแล้วเหรอเองทิ้งเพื่อนเหรอ
ได้กำลังกลับไปพี่
<laughs> ข่วยแม่งเหลือกันชิบหายเลยเฮีย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้มึงเลือนไปน้องมึงตายเอาว่าชนไม่ระเบิด ฮัลโหลทำอะไรอ่ะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มฮัลโหล ทำอะไรอ่ะอยู่เดียวเราให้กูเฉยเลยโง่จัดเลยไอ้ชวนมาชวน ไอ้เหี้ยมันโง่จัดเลย
สองสองเป้าสองสองเป้าสองสองเป้า
มัน เอาดีมาดีมามาดีมามาดีมา
อะไรอะไรวะอะไรวะ
อ่ะโง่ไอ้นี่โง่อีกแล้วไอ้นี่ไงชวนขึ้นรถชวนขึ้นรถชวนขึ้นรถ
ไม่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เขาอยากน้องกู
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าขับชนคนดิมันเลือนไปเฮ้ย
ฮัลโหลไอ้ปากดำมึงยังไงน่ะ
เอออันนี้ปากดำหรือควยดำด้วยเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันตามเราเว้ย
ตามไม่ทันหรอกพี่
ไอติมอยู่ไหน พวกเราอยู่ไหน
รู้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้
กูไม่ได้เลือนมันต่อยมือตามต่อยกูก่อนอ่ะ
ที่มันตามสุดเลย
เออมันตาม เฮ้ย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 รถกูพัง
สวยอ่ะผมไม่
เออ
ไอ้หนุ่มช่วยหน่อยหนุ่มช่วยหน่อยหนุ่ม
สวย
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้มึงชนกู มึงเอามันดี
พังไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงลงมาดิมึงลงมาลงมา
สวยน้องสวย สวยน้องสวย
เอามัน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 
มามามา
ปล่อยกูพี่
ตัดให้ตัดให้
แม่มึงตายกันเหรอไอ้สัตว์
สวยสวยเฮ้ยฮะ
ฮะ
เฮ้
ฮะ
ฮะ
ย
เดี๋ยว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 
ใครทำเก็ตกูวะไอ้เหี้ย
กูไม่เกี่ยวแล้วกูไปก่อนนะกูไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
พี่ใครครับพี่อ่ะพี่
ฮัลโหลพวกมันทำพี่น่ะน้องเอาดีไอ้พวกไอ้เสื้อลายอ้อยอ่ะ มันไปตัดอ้อยกันอ่ะ เอาแม่งดิ
เพื่อนเราไปไหนหมดไม่รู้เดี๋ยวพี่
เออเฮ้ยมันนอนโรงพยาบาลได้ปะ
ได้พี่ขึ้นมาพี่
ป๋าเดี๋ยวพี่ไอชวนมันนี่ชวน
พี่ขึ้นมาพี่
อ๋อมันมีรถให้หรอมีรถให้ปะ
ต้องเปิดก่อนพี่
ไหนมันอยู่ไหนอ่ะ ไหนอะรถอ่ะ
เปิดยังอะพี่เปิดยังในตัว
เก็ตกูไอ้เหี้ยเจอกู
เอ้า
อ๋อเปิด
พี่ขึ้นมาพี่ชายใหญ่
เปิดอะไรกันต่อ ไม่เป็น ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่ไปกับน้องพี่ไป
ได้ เอา
<laughs> ฮัลโหลไอ้แจ็ค ฮัลโหลไอ้แจ็คปากดำ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายเนี่ยพี่เกตอะเนี่ยพี่เกตพี่เกต
ฮัลโหล ฮะ ฮัลโหล
มันปล่อยบนเขาดิไปปล่อยบนเขาดิ
ฮัลโหลไอ้
เอาส่งเดี๋ยวเอาส่ง
ฮัลโหลไอ้แจ็คปากดำ
เหี้ย มาดิ
ไอ้แล้วเพื่อนมันไปไหนอ่ะฮะมันไปไหนแล้วอ่ะ
เออ มันออกแล้วพี่มันดิ้นออกแล้วพี่
เออ
โอ้ยมันไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้แจ็คมันต่อยกูก่อน